ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน บทที่ 3116 ดังนั้นเขาจึงพาเย่เฉินไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่เตรียมไว้นานแล้ว และมุ่งหน้าไปฐานทัพทันที หลังจากบินได้ประมาณ 10 นาทีเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดอย่างช้าๆที่ด้านหน้าของกองบัญชาการแบบบ้านออฟฟิศที่เคลื่อนย้ายได้ บ้านสำเร็จรูปเหล่านี้เป็นที่พักของกองกำลังฝ่ายรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารระดับกลางและระดับสูงของวังมังกร เมื่อเปรียบเทียบกับเต็นท์พลทหารแล้วสภาพจะดีกว่ามาก ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือบ้านสำเร็จรูปก็มีเพิงหมาแหงนลายพราง เพื่ออำพรางจากการมองจากบนฟ้าเป็นลายพรางหนาทึบยากที่จะแยกแยะได้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำการอยู่ที่ใด หลังจากลงจากเฮลิคอปเตอร์สวี่อิงตงก็พาเย่เฉินและเดินไปที่ห้องประชุมแถวหน้าของวังมังกร ขณะที่เดินไปเขาจึงถามเย่เฉินว่า พี่ชายไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร เคยอยู่มณฑลไหนของหัวเซี่ย เย่เฉินพูดเบาๆ ถามในสิ่งที่นายควรถามอย่าถามสุ่มสี่สุ่มห้า ฟันหน้าของสวีอิงตงแทบจะหักเมื่อเจอเย่เฉินเบรกจังหวะนี้ แต่เขาก็ทำได้เพียงพูดด้วยความเขินอายว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันแค่ต้องแนะนำคุณให้รู้จักกับผู้บัญชาการของเรา จะให้เรียกชื่อว่าอะไรเคไหม เย่เฉินกล่าวอย่างไม่เป็นทางการ แซ่ของฉันคือเย่เรียกฉันว่าอาจารย์เย่ก็ได้จบปะ ท่าน อาจารย์เหรอ สวีอิงตงมองเย่เฉินตะลึงงัน แม้ว่าเขาจะไม่เห็นใบหน้าของเย่เฉินแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถบอกได้จากดวงตาว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นแน่ สวีอิงตงรู้สึกหมั่นไส้อย่างมากและเขาก็คิดในใจว่า ไอ้เทวดาตนนี้คืออะไรความสามารถในการเสแสร้งว่าทำเป็น ช่างบีบคั้นบังคับฉันมากเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอคนประเภทนี้ อาจารย์เย่หรือ อาจารย์บ้าบอประเภทไหนกันแน่ หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชี่กง แม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่แฮปปี้แต่ก็กล่าวด้วยความเคารพว่า โอ้กลายเป็นว่าอาจารย์เย่นี่เอง ฉันช่างโชคดีเสียนี่กระไรที่ได้พบกับอาจารย์แย่ โอ้ขออภัยอาจารย์เย่ ฉันชื่อสวีอิงตงนักรบ3ดาวในวังมังกรครับ เฮ้ นักรบซัมซุงหรือ เย่เฉินถามอย่างสงสัย สนับสนุนโดยเกาหลีใต้ใช่ไหม สวีอิงตงดูมึนงงและถามว่า เย่เซียน โอ้ ไม่ใช่ผิดจุดอาจารย์เย่ คุณหมายความว่าอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ เย่เฉินพูดอย่างไม่เป็นทางการว่า เมื่อกี้คุณไม่ได้บอกว่าคุณเป็นนักรบซัมซุงเหรอ แสดงว่าชื่อของคุณได้รับการสนับสนุนจากซัมซุงแห่งเกาหลีใต้หรือเปล่า ในตอนนี้สวีอิงตงมีหัวใจแทบอยากจะบ้าตายและโพล่งออกมา นายเย่คุณล้อเล่นเกินไปแล้วมั้ง เมื่อสักครู่ฉันออกเสียงไม่ชัด นักรบซามอดาว ไม่ใช่นักรบซัมซุง ฉันคือขุนศึก3ดาวเป็นตำแหน่งของขุนศึก องค์กรว่านหลงเตี้ยนของเราต่ำสุดคือ1ดาวและสูงสุดคือ5ดาว ฉันคือตำแหน่งนักรบ3ดาวก็คือนักรบ3ดาวเข้าใจยัง เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและในใจก็สงสัย ไอ้หมอนี่เป็นเพียงนักรบระดับ2ดาวหากนักรบ2ดาวโอ้อวดตัวเองจัดอันดับไปเป็นนักรบ3ดาว แสดงว่าในวังมังกรนักรบ4ดาวความแข็งแกร่งจะเท่ากับนักรบ3ดาว หรือนักรบ5ดาวความแข็งแกร่งจะเท่ากับนักรบ4ดาว แล้วนายวังของพวกมันอย่างน้อยต้องมีระดับความแข็งแกร่งระดับ5ดาวหรืออาจสูงกว่านั้น หากเป็นกรณีนี้ความแข็งแกร่งของวังมังกรนั้นก็ถือว่าใช้ได้ มีตระกูลศิลปะการต่อสู้มากมายในประเทศ ปัจจุบันมีเพียงผู้นำของตระกูลเหอเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในการฝ่าฟันเป็นนักรบระดับ4ดาวได้ ด้วยความช่วยเหลือจากตัวเองแต่วังมังกรจะต้องมีนักรบระดับ4ดาวหลายคนพอสมควร เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฉินจึงถามว่า ฉันได้ยินมาว่าในการรบเมื่อไม่กี่วันก่อน ทหารของเราได้ฆ่าแม่ทัพระดับ5ดาวของคุณไป1คนใช่ไหม คนคนนั้นน่าจะแข็งแกร่งกว่าคุณมากนะ สวีอิงตงกัดฟันและพูดว่า คนที่คุณกำลังพูดถึงคือนักรบระดับ5ดาวลู่ซานจุน เขาเหนือกว่าฉันมากเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งในบรรดานักรบมากกว่า100คนของเรา เย่เฉินตบริมฝีปากพลางส่ายหัวแล้วพูดว่า เฮ้ถึงเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ยังหลบกระสุนปืนไม่ได้หรอกจริงไหม เขาอุตส่าห์ฝึกฝนอย่างหนักมาครึ่งค่อนชีวิต แต่เขาถูกยิงตายโดยทหารที่ไม่รู้หนังสือ หากเป็นกรณีนี้สมรภูมิในซีเรียพวกคุณคิดว่าตัวเองพ่ายแพ้ไหม หัวใจของสวีอิงตงก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ เขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับแม่ทัพลู่ เมื่อได้ยินอีกฝ่ายประชดประชานลู่ซานจุนเขายิ่งโมโหมาก อย่างไรก็ตามสิ่งที่เย่เฉินพูดทำให้เขาไม่สามารถหักล้างได้ นอกจากนี้การเสียดสีของตัวแทนฮามิดยังบอกว่าโดนทหารที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ยิงตายอีก ช่างเจ็บใจยิ่งนัก ความแข็งแกร่งของลู่ซานจุนนั้นแข็งแกร่งมาก หากมีทหาร2-3นายยิงปืนกลมือใส่ เขามีโอกาสมากที่จะหลบหนีและฆ่าศัตรูได้นับประสาอะไร อย่างไรก็ตามในการรบครั้งนั้นลู่ซานจุนและยอดฝีมือจำนวนมากถูกล้อมรอบด้วยรังปืนกลหลายจุด กระสุนปืนกลหนักมีอยู่ทุกทิศทางรอบด้าน ปืนกลหนักที่มีขนาดลำกล้อง 12.7 มิลลิเมตร แม้ว่าช้างแอฟริกาตัวขนาด 10 ตันยังสามารถถูกฆ่าได้ในการยิงชุดเดียว ดังนั้นแม้ว่าลู่ซานจุนจะเป็นนักรบระดับ 5 ดาว เขาก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ ความเกลียดชังภายในใจของสวีอิงตงที่มีต่อเย่เฉินนั้นล้นหลามมากเขาเกือบจะเผลอชักปืนออกมายิงกระบาลเย่เฉินแล้ว แต่ในชั่วโมงนี้เขาทำได้เพียงกัดฟัน พาเย่เฉินไปที่ประตูห้องประชุมได้เท่านั้น จากนั้นเมื่อไปถึงเขาก็เคาะประตูและมีคนอยู่ข้างในพูดว่า เข้ามา สวีอิงตงผลักประตูเข้าไปและมีชายชาวจีนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาจึงกล่าวว่าท่านผู้บัญชาการครับผู้แทนเจรจาของฝ่ายฮามิดนายทหารสัญญาบัตรชื่ออาจารย์เย่มาแล้วครับ บทที่ 3117 ในห้องประชุมเวลานี้มีเฉินจงเล่และผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลในขณะที่เฉินจงเล่กำลังใช้ความคิดว่าจะขัดขวางยืดเยื้อการเจรจาในครั้งนี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของสวีอิงตงคนทั้งคนก็ประหลาดใจและถามโดยไม่รู้ตัวว่านายเรียกชื่อผู้เจรจาว่าอะไรนะ สวีอิงตงกล่าวอย่างเชื่องช้าเรียกว่าอาจารย์เย่ครับ หลังจากพูดเสร็จเขาก็รีบออกไปและพูดกับเย่เฉินที่อยู่ข้างหลังว่าอาจารย์เย่เชิญครับ เย่เฉินพยักหน้าวางมือไพร่หลังแล้วเดินเข้าไปอย่างสบายสบายชิวๆทันทีที่เขาเข้าไปในประตูเขาก็เห็นเฉินจงเล่นั่งอยู่ที่โต๊ะประชุม และเมื่อเขามองดูก็พบว่าเฉินจงเล่นั้นดูผิดปกติจริงๆเขาอายุแค่ประมาณ30ปีเท่านั้นและมองทะลุถึงเส้นลมปราณทั้ง8บนร่างกายของเขาเชื่อมต่อกันถึง6เส้น นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เฉินเห็นนักฝึกศิลปะการต่อสู้ที่สามารถผ่านเส้นเมริเดียนทั้ง6ได้ด้วยระดับความแข็งแกร่งเช่นนี้เขาสามารถจัดการสมาชิกในตระกูลเหอรวมทั้งเหอหงเซิงทั้งหมดที่จินหลิงเพียงลำพังได้ ในเวลาเดียวกันเย่เฉินรู้สึกว่าฮามิดโชคดีมากถ้าตัวฉันคนนี้ไม่ได้ช่วยเขาเตรียมตัวรับมือข้าศึกสำหรับเฉินจงเล่เพียงคนเดียวก็สามารถแอบเข้าไปในฐานทัพและบิดศีรษะของเขาลงมาได้อย่างง่ายดาย ไม่น่าแปลกใจเลยหลังจากที่ว่าหลงเตี้ยนได้ร่วมมือกับกองกำลังของรัฐบาลแล้วพวกเขาก็มีพลังสามารถจัดการถล่มฐานทัพฝ่ายต่อต้านของซีเรียเกือบทั้งหมดได้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากการป้องกันที่ครอบคลุมฐานทัพของฮามิดจึงสามารถป้องกันเฉินจงเล่แอบเข้าไปได้แม้ว่าเฉินจงเล่จะเป็นนักรบระดับ6ดาวและเหนือกว่าคนทั่วไปมากหากสัมผัสกับอำนาจการยิงของปืนกลและก็มองเท่งเหมือนกัน การเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของลู่ซานจุนทำให้เฉินจงเล่ไม่กล้าผีผามดังนั้นเขาจึงชั่งใจไม่กล้าดำเนินการตัดศีรษะฮามิด เมื่อเฉินจงเล่เห็นเย่เฉินเข้ามาท่าทางของเขาก็ค่อนข้างแปลกใจเขาถามโดยไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นคนจีนหรือเปล่า ใช่ เย่เฉินเดินตรงไปยังฝั่งตรงข้ามและนั่งลงพลางพูดเบาๆว่าผมเป็นนายทหารประจำกองทหารของผู้บัญชาการฮามิดและผมเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวในการเจรจาสันติภาพในครั้งนี้ผมมีอำนาจเต็มที่ในนามของผู้บัญชาการฮามิดสำหรับการเจรจาครั้งนี้ เฉินจงเล่ถามอย่างงงๆว่าคุณเป็นคนจีนทำไมคุณถึงเข้าร่วมทีมของฮามิด เย่เฉินหัวเราะพลางพูดว่ามันแปลกตรงไหนกันทุกคนออกมาหาเลี้ยงชีพคุณเองยังสามารถเข้าร่วมกับวังมังกรได้ส่วนผมก็เข้าร่วมกับฮามิดได้จริงไหม เฉินจงเล่ขมวดคิ้วและมองไปที่เย่เฉินและกล่าวว่าตั้งแต่คุณเข้ามาเพื่อเจรจาทำไมคุณถึงยังสวมแมสอยู่คุณไม่กล้าแสดงสีหน้าที่แท้จริงของคุณใช่ไหม เย่เฉินมองไปรอบๆและเห็นว่าในห้องประชุมไม่มีกล้องวงจรปิด ดังนั้นเขาจึงถอดแมสออกแล้วพูดเบาๆว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเด่นดังอะไร และผมก็ไม่ชอบเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงต่อหน้าใครหลายคน เฉินจงเล่จ้องไปที่ใบหน้าของเย่เฉิน และตระหนักได้ว่าชายหนุ่มคนนี้ดูเหมือนจะอายุประมาณ 25 ปี ซึ่งอายุน้อยกว่าเขาไม่กี่ปีและอดไม่ได้ที่จะถาม ฉันไม่ค่อยเข้าใจบางอย่างแม้ว่าทีมทหารของฮามิดจะไม่ค่อยมีกลยุทธ์ในการต่อสู้ แต่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาไม่ชอบร่วมงานกับคนที่มีความเชื่อต่างกันด้วย คุณเป็นเด็กหนุ่มอีกทั้งยังเป็นชาวต่างชาติคุณเข้าร่วมทีมและผสมผสานกับหน่วยทหารฮามิดได้อย่างไร เย่เฉินหัวเราะพลางพูดว่า แน่นอนผมเข้ากรมทหารโดยอาศัยความแข็งแกร่งของผมเอง เฉินจงเล่หัวเราะและกล่าวว่า ฉันคิดว่านายเป็นแค่เด็กอมมือไร้ประสบการณ์ ดูยังไงก็ไม่เหมือนนักศิลปะการต่อสู้ นายมีความแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพลางพูดว่า คุณไม่รู้หรือว่าการป้องกันในปัจจุบันของฮามิดนั้นเหนือกว่ากองกำลังฝ่ายตรงข้ามอื่นๆ คุณไม่ได้ค้นพบหรือว่าทักษะและยุทธวิธีโดยรวมของฮามิดได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก เพราะใคร เฉินจงเล่ขมวดคิ้วและถามว่า ฟังสิ่งที่นายหมายถึงดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้มาจากนายว่างั้นเถอะ แน่นอน เย่เฉินเลิกคิ้วและยิ้ม ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเครดิตของผมทั้งนั้น บทที่ 3118 เฉินจงเล่พ่นลมหายใจและถามด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นเคือง ดูท่าทางแล้วนายคงจะสุดยอดมากเลยสินะ เย่เฉินพยักหน้าหักนิ้วแล้วพูดว่า ดูเอาสิการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของป้อมปราการทางลาด บวกด้วยอุโมงค์ป้องกันทางลาดย้อนกลับ แนวทางในการปิดกั้นฐานทัพทั้งหมดในหุบเขาและคดเคี้ยวเลี้ยวเข้าไปในอุโมงค์ใต้ภูเขา บวกกับแกนกลางเชิงกลยุทธ์ที่สูงชัน เป็นการสร้างกำแพงป้องกันไปในตัว สร้างฐานให้มั่นค่อยๆสะสมเสบียงและค่อยๆไต่เต้าขึ้นเป็นราชานี่คือความคิดของผมทั้งนั้น ด้วยคำแนะนำจากแก่นแท้ของกลวิธีเหล่านี้ แม้แต่ทหารจำนวนมากก็ไม่สามารถจู่โจมได้ ผมใช้ศักยภาพวางกลยุทธ์ในการต่อสู้ได้ไกลเกินกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ นี่คือความคิดทั้งหมดของผมและมันถูกปรับแต่งสำหรับฮามิดสิ่งเหล่านี้สามารถตัดสินจากชัยชนะในสมรภูมิ2นัดแรก คุณคิดว่าผมทำได้ยอดเยี่ยมไหมล่ะ หลังจากพูดเย่เฉินหยุดเล็กน้อยแล้วยิ้มพลางกล่าวว่า อย่างน้อยก็ดีกว่าคุณนิดหน่อยละน่าจริงไหม เฉินจงเล่นึกถึงศพทหารมากกว่า 2,500 นายที่เสียชีวิตอย่างน่าอนาถทันใดนั้นเขาก็ตบโต๊ะด้วยความโกรธและพูดอย่างโกรธเคือง ไอ้หนูอย่าเย่อหยิ่งเกินไปนะ เย่เฉินส่ายหัวด้วยใบหน้าที่ดูถูกเหยียดหยามและกล่าวว่า มันน่าเบื่อจริงๆพูดแค่นี้ใจปลาซิวไปได้คุณถามผมไม่ใช่เหรอ ว่าผมมีฝีมือแค่ไหนผมก็ตอบแล้วไง ผลสุดท้ายคุณก็รับไม่ได้ คุณจะโกรธทำไมคุณไม่เข้าใจเหรอ นี่คือคำพูดของทหารคนเรามันต้องรู้จักยอมรับ ชนะได้ก็ต้องแพ้ได้ เฉินจงเล่โพล่งออกมาและตะโกนโดยไม่รู้ตัว คนอย่างฉันแพ้ไม่ได้ เย่เฉินยิ้มและถามว่า โอ้คุณไม่สามารถยอมรับความสูญเสียได้เลยหรือ หลังจากที่คุณรู้สึกถึงความอัปยศอดสู แล้วคุณยังมาตบโต๊ะใส่ผมและจ้องมาที่ผมอีก เพราะคุณไม่สามารถทำได้ใช่ไหมนี่หรือคือกริยาที่แท้จริงของราชาทั้งสี่แห่งวังมังกร เฉินจงเล่ไม่คิดว่าเย่เฉินจะพูดถึงกลยุทธ์ที่ทำให้ฝ่ายตัวเองเสียเปรียบย่อยยับแบบนี้ให้ได้ยินอีก อารมณ์ที่ขุ่นเคืองอยู่แล้วยิ่งโกรธขึ้นไปอีกกับสิ่งที่เขาพูดมา มันก็ใช่ที่ตัวเองแพ้ด้วยกลยุทธ์แบบนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าจะแยกแยะมันออกได้อย่างไร เขารู้ดีว่าถ้าแพ้ในสนามรบไม่ว่าคู่ต่อสู้จะใช้กลวิธีที่น่าขยะแขยงสักแค่ไหนก็ตามแพ้ก็คือแพ้ เขาไม่สามารถถามได้ว่าถ้าแน่จริงทำไมคนของแกถึงซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์วะ ทำไมต้องวางกับดักมากมายเพื่อฆ่าทหารของฉัน ทำไมไม่ออกมาเผชิญหน้ากันไปเลย ถ้าตัวเองถามแบบนี้คงจะเสียหน้าวังมังกรจริงๆ ดังนั้นเขาทำได้แค่กัดฟันชี้ไปที่เย่เฉินแล้วพูดว่า โอเค นายทำได้ นายเจ๋ง ฉันจะจำหน้านายเอาไว้ เย่เฉินพยักหน้า โอเค คุณควรจำให้ชัดเจนนะ ในเวลานี้ผบ.ทบ.ที่นิ่งเงียบก็เปิดปากพูด เอาล่ะ วันนี้ที่เรามาที่นี่เพื่อเจรจาสันติภาพ ไม่ใช่มาเพื่อทะเลาะกันรีบเข้าประเด็นกันเถอะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เอาละเรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่าผมจะพูดถึงความต้องการหลักๆของผู้บัญชาการของเราในการเจรจาสันติภาพในครั้งนี้ ผบ.ทบ.รีบบอก ไม่ต้องอ้อมค้อมพูดมาได้เลย เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง ก่อนอื่นเรายินดีที่จะเจรจาหยุดยิงกับพวกคุณ ตราบใดที่คุณยอมถอนทหารที่ล้อมรอบเราไว้ เราจะรักษาระยะห่างจากพวกคุณและจะไม่ละเมิดซึ่งกันและกันนี่คือข้อแรก เมื่อเฉินจงเล่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดอย่างโกรธเคืองทันที นายเล่นตลกอะไรอีกเนี่ยฮะ นายต้องการให้เราถอนกำลังโอเค หากเราเลิกปิดล้อมและถอนกำลังคุณจะต้องยอมจำนนใช่หรือไม่ เย่เฉินหัวเราะพลางพูดว่า คุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่อย่าพูดอย่างเด็กไร้เดียงสาสิ เหมือนอย่างที่คุณพูดตอนแรกว่าคุณไม่มีวันยอมแพ้ในชีวิตนี้ มันไร้สาระ เมื่อเห็นเย่เฉินล้อเลียนความไร้เดียงสาของเขา เฉินจงเล่จึงพูดอย่างโกรธเคือง แกพูดอะไรนะ เย่เฉินทำหน้าเหลือกตาขาวใส่เขาแล้วพูดว่า ก็ผมเพิ่งพูดไปยังไงนี่มันเพิ่งเป็นข้อกำหนดแรกคุณก็เป็นคนจีนเหมือนกันคุณควรจะรู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไรใช่ไหม มันเป็นเพียงข้อกำหนดเบื้องต้น ผมยังพูดไม่จบเลยคุณเข้าใจไหมนี่คือข้อกำหนดเบื้องต้น เฉินจงเล่ไม่สามารถระงับความโกรธของเขาได้ และตะโกนอย่างเข้มงวด ตกลงแกมาที่นี่เพื่อเจรจาหรือมากวนส้นตีนกันแน่วะ บทที่ 119 เมื่อเฉินจงเล่โกรธเย่เฉินก็พลันหัวเราะแทนและพูดด้วยอารมณ์ โอ้ผมจำได้ว่าคำถามนี้คล้ายกันกับผมเลยเมื่อ1 ปีที่แล้ว ในงานวันเกิดผู้หญิงแก่คนหนึ่ง เธอถามผมว่านายมาเพื่อฉลองวันเกิดของฉันหรือเปล่า ใช่ผมมางานวันเกิดคุณด้วยและมาขอยืมเงินคุณด้วย รู้ไหมเธอพูดว่ายังไง อย่าให้ผมพูดเลยดีกว่าสถานการณ์เหมือนที่คุณพูดตอนนี้แหละ เฉินจงเล่ดุอย่างเย็นชา เวร ถ้านายสามารถหน้าด้านยืมเงินที่งานเลี้ยงวันเกิดของคนอื่นได้ แสดงว่านายบ้าพอสมควร เย่เฉินถอนหายใจ ใช่เลยมันค่อนข้างจะบ้าถ้ามันไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายใครกันจะอยากยืมเงินคนอื่นในโอกาสนั้นบ้าง ผมก็แค่ต้องการช่วยชีวิตคนที่ป่วยหนักจึงต้องการเงินอย่างเร่งด่วนเท่านั้นเอง ผมก็เลยต้องลองดูหน่อยถึงมันจะไร้ยางอายก็ช่างแม่ง การแสดงออกของเฉินจงเล่ยอดูผ่อนคลายลงเล็กน้อยและเขาก็พูดอย่างเย็นชา เอาละไม่มีใครอยากฟังเรื่องราวไร้สาระของนายหรอก มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เย่เฉินยิ้มและพูดว่า โอเค เข้าเรื่องกันเลยก็ได้ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงและถอนทหารออกไป นี่เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นบนพื้นฐานที่ตรงตามข้อกำหนดเบื้องต้นของเรา เงื่อนไขที่สองของเราคือทหารวังมังกรทุกนายต้องออกจากซีเรีย บัดซบ ไอ้เวร เฉินจงเล่โกรธจัดเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขายืนขึ้นชี้นิ้ว นิ้วของเขาเกือบจะแตะปลายจมูกของเย่เฉินพร้อมกัดฟันและสาปแช่ง แกคิดว่าฉันเป็นเด็กอมมือเหรอ ไม่เพียงแต่ให้เราถอนกองกำลังแต่ยังจะให้เราออกจากซีเรียด้วย ใครจะบ้าไปกับแกวะ แกกล้าที่จะพูดกับฉันแบบนี้เหรอ เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา ผมแค่เป็นห่วงทหารวังมังกร ที่บอกให้พวกคุณออกจากซีเรียเพราะพวกผมไม่อยากฆ่าพวกคุณมากเกินไป และผมต้องการช่วยทหารพวกคุณไม่อยากให้ลูกพวกเขากำพร้าพ่อ ทุกคนโตแล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ขณะที่เขาพูดการแสดงออกของเย่เฉินก็เย็นชาและเขาพูดทีละคำ ดูวังมังกรของคุณมีทหารเสียชีวิตมากกว่า 2,000 นายในหนึ่งวันคุณยังจะต่อสู้ต่อไปอีกเหรอ ทหาร 15,000 คนที่อยู่ที่นี่ ทุกๆวันผู้คนต้องกินต้องใช้และค่าเสบียงอาหารก็เป็นค่าใช้จ่ายมหาศาล คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนถามจริง ส่วนเสบียงของเราก็เพียงพอที่จะรองรับทหารนับ 10,000 นายในหนึ่งปีได้อย่างง่ายดาย การ save cost อีกนิดเพิ่มระยะเวลาเป็น1 ปีครึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา อาวุธและกระสุนของเราเพียงพอที่จะเปิดศึกกับพวกคุณได้ถึง 10 ครั้ง ถ้ายังไงก็ต้องขอบคุณทีมทหารขนส่ง 2,500 นายของคุณตอนนี้เรามีอาวุธและกระสุนเพียงพอที่จะฆ่าพวกคุณ 15,000 นายได้ถึง 18 ครั้งแม้กระทั่ง 28 ครั้ง เรายังยึดระเบิดเพลิงจำนวนมากจากกลุ่มทหารที่เสียชีวิต เมื่อคุณโจมตีระเบิดเพลิงเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะจุดไฟเผาทหารของคุณให้เป็นจุณ ในเวลานั้นในฐานะผู้บัญชาการคุณจะเห็นลูกไฟลุกโชนอยู่ที่เชิงเขากลิ้งลงมาตามเนินเขาและลูกไฟทุกลูกคือทหารของวังมังกร ตอนนั้นคุณจะเห็นด้วยตาของคุณเองว่าทหารของคุณถูกเผาเป็นถ่านสีดำด้วยระเบิดเพลิงของคุณเอง กองพะเนินเทินทึกอยู่บนตีนเขาทั้งหมด ในตอนนั้นทั่วทั้งหุบเขาจะเต็มไปด้วยกลิ่นของเนื้อมนุษย์ที่ไม่เกรียม กลิ่นอาจจะหอมมากแต่เมื่อได้กลิ่นแล้วคุณอาจจะอ้วกแตก หรือแม้แต่คลื่นไส้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินเย้ยหยันและส่ายหัว โอ้ที่น่าตลกก็คืออาวุธที่โหดร้ายแบบนี้ไม่ได้ถูกจัดเตรียมโดยพวกเรา แต่คุณเตรียมมันเองและเราจะส่งมันคืน ในขณะนี้เฉินจงเล่ดูเหมือนว่าในจิตวิญญาณของเขาได้เตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว และคนทั้งตัวตกตะลึงไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าทำไมหลังจากที่ผ่านสมรภูมิรบมามากมาย แต่เขาต้องตกใจกับคำพูดของเย่เฉิน เขายังคงนึกเห็นภาพทหารวังมังกรจำนวนนับไม่ถ้วน กรีดร้องด้วยเสียงอันแหบแห้งกลิ้งลงมาตามเนินเขาด้วยไฟที่ลุกโชนบนร่างกาย ในขณะนี้เขารู้สึกราวกับว่าเขาเห็นการปรากฏตัวของยมทูต เขามองไปที่เย่เฉินด้วยความหวาดกลัวและโพล่งออกมา แก แกเป็นใครกันแน่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ผมแซ่เย่เรียกผมง่ายๆว่าอาจารย์เย่ก็ได้นะ บทที่ 3120 ผบ.ทบ.ยิ่งตกใจหนัก รีบหนุนเจรจาสงบศึกพอฟังเนื้อหาที่เย่เฉินพูดเสริมความเห็นแล้ว ทันใดนั้นเขาจึงโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัว อาจารย์เย่ ถ้าเราถอนกำลังท่านสามารถออกจากค่ายติดอาวุธของฮามิดและเข้าร่วมกองกำลังของรัฐบาลได้ไหม ถ้าท่านทำได้ทุกอย่างก่อนหน้านี้ถือว่าจบ และเราจะให้ฮามิดได้สิทธิในการปกครองตนเองเต็มรูปแบบ แม้กระทั่งให้เขาเป็นกลางในการต่อสู้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านอื่นๆไม่ทราบว่าผู้บัญชาการฮามิดได้ตั้งใจเรื่องนี้ไว้หรือเปล่าครับ กองกำลังของรัฐบาลเองก็เกรงใจฮามิดมากเกี่ยวกับการโจมตีของเขา ดังนั้นพวกเราจึงต้องการรวมฮามิดเป็นพันธมิตรด้วย เพราะพวกเรารู้จักความสามารถในการทำสงครามของฮามิดมามากแล้ว ถ้าเขาสามารถเข้าร่วมกองทัพของรัฐบาลได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายนะครับ เมื่อเฉินจงเล่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็โกรธจัดทันที คุณหมายความว่ายังไงอย่าลืมนะว่าฮามิดยังคงเป็นหนี้ชีวิตของพี่น้องวังมังกรมากกว่า 2,500 นาย เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น คุณสามารถขอชำระหนี้ก้อนนี้ได้ทุกเมื่อ ผมได้พูดไปแล้วไงว่าอาวุธและกระสุนของเราเพียงพอที่จะฆ่าพวกคุณได้ 8-10 ครั้ง และทหารของเราก็กำลังคันไม้คันมืออยู่ถึงทุกวันนี้ เป็นการดีที่สุดที่คุณจะเปิดการโจมตีในวันนี้ ถ้าหากคุณไม่เป็นเต่าหดหัวนะเราก็สามารถโจมตีต่อไปได้เราไม่สนโลกอยู่แล้ว เลือดของเฉินจงเล่พุ่งปรี๊ดขึ้นหน้าทันที เมื่อนึกถึงคำพูดของว่านโพจุนในเรื่องนี้ เขาตะโกนว่า ไอ้แซ่เย่กลับไปบอกฮามิดอีก10 วันฉันแม่ทัพเฉินจงเล่จะต้องนำทหารโจมตีพวกแกให้ตายหมด ผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลเมื่อเห็นดังนั้นก็กระวนกระวายและโพล่งออกมา เฉินจงเล่ คุณหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านไม่เห็นสิ่งนี้หรือ เขากำลังจงใจทำลายการเจรจาสันติภาพระหว่างผมกับคุณ และพวกเขาไม่ต้องการให้เราเข้าร่วมกองทัพของรัฐบาล เฉินจงเล่ไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะพูดแรงจูงใจพื้นฐานของเขาโดยตรงในทันที เขาจึงรีบปิดบังไว้ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น นายต่างหากที่ยั่วยุฉันทุกย่างก้าว เย่เฉินเมินเขาและพูดกับผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลว่า ในประเทศจีนมีนิทานเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า นกปากซ่อมและหอยทะเลาะกันแต่ชาวประมงได้กำไร อาจหมายความว่านกน้ำปากยาวตัวหนึ่งต้องการกินอาหารในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยฝูงปลา แต่หอยแมลงภู่ได้หนีบปากหอยเอาไว้แน่น เมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในภาวะต่อสู้ ชาวประมงที่กำลังจับปลาได้ผ่านมาเห็นพอดี และจับทั้งคู่นั้นใส่ถังโดยตรง เย่เฉินพูดอีกครั้งว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลเป็นนกปากซ่อมในน้ำ เราคือหอยแมลงภู่และว่านหลงเตี้ยนเป็นชาวประมงสิ่งที่พวกเขาหวังมากที่สุดคือต้องการให้ซีเรียวุ่นวายอยู่เสมอ และกองกำลังของรัฐบาลจะไม่มีวันสงบสุขได้ เพราะไม่มีความสามารถในการปกป้องตัวเอง พวกคุณก็เลยเสนอยกที่ดินให้กับวังมังกร เพื่อให้การคุ้มครองรัฐบาลเพื่อสามารถให้รัฐบาลได้รับประโยชน์สูงสุดในซีเรีย เฉินจงเล่โพล่งออกมา แกอย่ามาพล่ามเรื่องไร้สาระอยู่ที่นี่นะ เงื่อนไขความร่วมมือของเรากับกองกำลังของรัฐบาลคือหลังจากที่กองกำลังฝ่ายต่อต้านทั้งหมดถูกกำจัด กองกำลังของรัฐบาลจะจัดสรรที่ดินให้เราเพื่อสร้างฐานทหารรับจ้าง ในเวลานั้นซีเรียทั้งหมดจะสงบสุขไม่มีสถานการณ์ใดๆ และนิทานบ้าบอของแกเรื่องนกปากซ่อมและหอยขมแข่งขันกันพร้อมชาวประมงจะได้กำไรมันไม่มีจริงหรอก แกอย่ามามั่ว ผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลขมวดคิ้วและพูดอย่างจริงจัง ข้อตกลงความร่วมมือของเรากับวังมังกรเป็นเช่นนี้จริงๆ เมื่อเรากำจัดฝ่ายต่อต้านทั้งหมดได้ เราจะให้ดินแดนแก่พวกเขาและปล่อยให้พวกเขาสร้างฐานทัพในซีเรีย ดังนั้นสิ่งที่คุณกล่าวมาทั้งหมด สถานการณ์เช่นนี้ไม่มีอยู่จริง เย่เฉินเยาะเย้ยทันทีพลางพูดว่า เฮ้ ผู้บัญชาการทหารบกคุณมันโง่จริงๆ พับผ่าสิ คุณคิดว่าพวกเขาจะช่วยคุณกำจัดฝ่ายต่อต้านทั้งหมดใช่ไหม ถ้าหากซีเรียอยู่ในสภาวะที่สับสนวุ่นวายอีกครั้งและคุณต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา พวกเขาจะเรียกร้องผลประโยชน์จากคุณต่อไปอีกหรือเปล่า ถ้าลองคิดดูดีๆ ถ้าซีเรียสงบจริงๆ ดั่งที่พูด รัฐบาลของพวกคุณจะสามารถยอมรับโดยไม่แยแสว่ามีองค์กรติดอาวุธที่มีอำนาจอย่างวังมังกรอยู่ในอาณาเขตของคุณได้หรือเปล่า ถามใจคุณดู เมื่อถึงตอนนั้นถึงแม้วังมังกรไม่ทำผิดสัญญา คุณเองนั่นแหละที่จะทำผิดสัญญาเพราะบรรพบุรุษชาวจีนของเราบอกไว้นานแล้วว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ ดังนั้นผมกล้าที่จะพนันกับคุณแม้ว่าวังมังกรจะช่วยให้คุณกำจัดฝ่ายต่อต้านได้อย่างหมดจด หลังจากที่พวกเขาได้ที่ดิน 100 ตารางกิโลเมตรของคุณแล้วพวกเขาจะยุแย่คู่ต่อสู้ใหม่อย่างลับๆและพร้อมจะกระโดดออกไปร่วมรบกับคุณ ใช่แล้ว พวกเขาจะต้องลากคุณเข้าสู่ห้วงสงครามต่อไป ในกรณีนั้นพวกคุณจะปวดหัวกับสงครามกลางเมืองอีกครั้ง แต่นั่นไม่เกี่ยวอะไรกับวังมังกร ในตอนนั้นคุณอาจไปขอร้องวังมังกรอีกครั้งและพวกเขาจะขอดินแดนจากพวกคุณอีก100 ตารางกิโลเมตรและพวกเขาจะช่วยคุณกำจัดฝ่ายต่อต้านอีกครั้ง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆคุณก็เหมือนกับทหารที่บาดเจ็บมีแผล บาดแผลนั้นจะเน่าเปื่อยหากไม่รักษา เพราะฉะนั้นคุณก็ให้พวกวังมังกรมาช่วยรักษา และแผลที่เน่าเปื่อยก็จะหายไปสักระยะแล้วก็หมุนวนไปไม่มีที่สิ้นสุด ภายใต้การทรมานที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ คุณจะไม่มีวันเป็นคนที่แข็งแรงและไม่สามารถยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองได้ ต้องอาศัยคนอื่นอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายพวกคุณจะเสียเอกราชทั้งประเทศ